เรื่องกฎ แห่ง กรรม จะต้องตอกย้ำจำในใจ ละชั่วทำดี ทำใจให้ใส ชีวิตหลังตายจะได้ไปสู่สวรรค์
หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา แล้วก็นำมาไล่ฟังปนิยายปรัมปรากันจา เบื่อก็ไม่ใช่เนี่ย เรื่องกฎแห่งกรรมซ้ำๆซากๆอย่างเงี้ยเบื่อก็ไหมจ๊ะ หืม ไม่ซ้ำเหรอ จริงเหรอจ๊ะ ก็แค่อะไรล่ะ ตาย ไปสวรรค์บ้างไปอบายบ้างไง มันก็วนๆเวียนๆอย่างเงี้ย ไหนไหนไหนพูดด้วยความสุจริตใจสิจ๊ะ อืม อืมจริงเหรอจ๊ะเนี่ย สเกตข่าวสั้นท่านปรโลกนะจ๊ะ ตอนที่สอง เมื่อมาถึงรุ่งเช้าวันที่ห้าไม่ต้องทวนนะจ๊ะ นับจากวันแรกที่ตัวเธอเสียชีวิต ทันทีที่กายละเอียดของภริยาของโลกหรือคุณแอน ซึ่งกำลังนั่งสมาธิอยู่ที่บริเวณ ด้านหน้ามหาธรรมกายเจดีย์ ได้ลืมตาขึ้น กายละเอียดมานั่งธรรมะ นั่งสมาธิที่หน้ามหาธรรมกายเจดีย์นะจ๊ะ ได้ลืมตาขึ้น เมื่อวานนี้ เธอก็ลืมตาขึ้น แต่เราก็ค้างกันนะใช่ใช่ไหมจ๊ะ หัวใจเธอก็พองโตอย่างสุดๆเพราะตัวเธอได้เห็นขบวนเหล่าบริวารอเมนทิพย์ มารอคอยต้อนรับตัวเธอผู้เป็นนายของพวกเขาอยู่ ยิ่งกายละเอียดของภรรยาลูก ได้เห็นเทวรถ ที่สวยสดงดงาม และสุดแสนอลังการเกินกว่าที่ตัวเธอจะจินตนาการได้ ตัวเธอก็ยิ่งเกิดความรู้สึกอัศจรรย์ใจ ดีใจและก็ปลื้มปีติใจ ในผลแห่งบุญที่ตัวเธอได้สั่งสมเอาไว้เป็นอย่างมาก เห็นผลแห่งบุญมาอย่างนี้ปลื้มไหม แล้วกายเรียกของภรรยาโลกก็ไม่รอช้า ได้ก้มลงกราบมหาธรรมกายเจดีย์ แล้วก็ลอยตัวขึ้นไปสู่เทวรถของเธอ โดยผ่านขบวนของเหล่าบริวารอเมนทิพย์ ที่มายืนรอต้อนรับตัวเธอ ด้วยใจที่ชุ่มชื่นเบิกบานเป็นอย่างมาก อืม โอ้ที่หน้ามหาธรรมกายเจดีย์ ที่เราช่วยกันสร้างกันขึ้นมานะจ๊ะ อืมกลายเป็น จุดศูนย์กลางของผู้มีบุญแล้วเนาะ สโมสรนะ ผู้มีบุญเนาะ ในระหว่างที่กายเรียกของภรรยาลูก กำลังลอยตัวขึ้นไปสู่เทวรถนั้น ทันใดนั้นเองกายละเอียดของเธอ ที่มีความผ่องใสสว่างไสว ก็ได้แปรเปลี่ยนไปเป็นกายทิพย์ หรือกายเทพธิดาสดสวยโสภาในทันที ภายหลังจากที่กายของเธอได้แปรเปลี่ยนไปเป็นกายทิพย์แล้ว ท่านเทพธิดาใหม่หรืออดีตภรรยาลูกนะเนาะ ก็รู้สึกอัศจรรย์ใจและก็ปลื้ม ปีติใจในผลแห่งบุญที่เกิดขึ้นเป็นอย่างมาก อีกทั้งตัวเธอยังรู้สึกดีใจ และก็ภาคภูมิใจอย่างสุดๆว่า ในสมัยที่ตัวเธอยังมีชีวิตอยู่ ตัวเธอได้ตั้งใจสั่งสมบุญสร้างบารมีเอาไว้ อย่างเต็มที่เต็มกำลัง และทำอย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพันเสมอมา ที่ผ่านมานี่เป็นอย่างนั้นจริงๆนะจ๊ะ เป็นแบบนี้เลย จากนั้นท่านเทพธิดาใหม่ หรือภรรยาลูกนะจ๊ะ ต่อเป็นมนุษย์นะ ก็ได้นั่งสมาธิ อยู่บนรัตนบัลลังก์หลักกลางเทวรถ ซึ่งจอดอยู่ที่บริเวณด้านหน้ามหาธรรมกายเจดีย์ ซึ่งในระหว่างที่ท่านเทพธิดาใหม่ กำลังนั่งสมาธิอยู่นั้น แต่ความรักและความผูกพัน ที่ตัวเธอมีต่อตัวลูก ดาริ่งเนี่ยนะจ๊ะ และทุกๆคนในครอบครัวนี้เอง จึงทำให้ท่านเทพธิดาใหม่ ได้ใช้ทิพยจักษุของเธอ ตรวจตาดูว่า ตัวลูกหรือดาลิงนี่นะเทพบุตรในเมืองมนุษย์นี่นะจ๊ะ และลูกๆของเธอทุกคนกำลังทำอะไรอยู่ ดาลิงกำลังทำอะไรอยู่ และในเสี้ยววินาทีนั้นเองตัวเธอก็พบว่าทุกๆคน ที่เธอรักกำลังช่วยกันจัดเตรียมงานศพของเธออยู่ เมื่อท่านเทพธิดาใหม่ได้เห็นเช่นนั้นตัวเธอก็ยิ่งรู้สึกเป็นสุขใจและอบอุ่นใจอย่างพูดไม่ออกบอกไม่ถูกเลยทีเดียว ที่ทุกๆคนรักเธอ พอตกเย็น ของวันที่ห้านับจากวันแรกที่ตัวเธอเสียชีวิต ท่านเทพธิดาใหม่หรือภรรยาของลูก ก็ได้เคลื่อนเทวรถของเธอ ไปร่วมงานบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมร่างของเธอด้วย เออต่างจาก เทพบุตร พัฒนะเลยเนาะ ไม่ไปไหนดูองค์พระอย่างเดียว หนึ่ง แล้วเมื่อท่านเทพธิดาใหม่หรือภรรยาลูก ร่วมงานบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรม ร่างเธอเสร็จเรียบร้อยแล้ว ท่านเทพธิดาใหม่หรือภรรยาลูกก็ได้นำเทวรถของเธอมุ่งตรงมาที่โรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา เพื่อมานั่งฟังธรรมะแล้วก็นั่งสมาธิ กับนักเรียนอนุบาลฝันในฝันทุกๆคน นี่เนาะ เธอคงไม่สับสน วุ่นวายเท่าไหร่มั้ง เวลาเข้าโรงเรียนอะ ไม่เนาะ เพราะเห็นแต่คนสว่างวับวับนั่นนะ แล้วมาถึงช่วงเวลากลางคืนของวันที่เจ็ดนับจากวันแรกที่ตัวเธอเสียชีวิต ท่านเทพธิดาใหม่หรือภรรยาลูก ก็ได้มากราบลาพระเถระที่ตัวเธอเคารพเลื่อมใส จากนั้นท่านเทพธิดาใหม่ก็ได้นำเทวรถของเธอเนี่ย ไปเวียนประทักษิณรอบมหาธรรมกายเจดีย์ เป็นครั้งสุดท้าย และด้วยความที่ท่านเทพธิดาใหม่หรือภรรยาลูก มีมโนปณิธานที่จะสร้างบารมีเนี่ย ติดตามและตามติดมหาปูชนียาจารย์ไปสู่ที่สุดแห่งธรรม เมื่อมาส่งผลรวมกับ ผลการปฏิบัติธรรมที่ตัวเธอ ได้เข้าถึงความสว่างภายใน ในช่วงที่ตัวเธอเป็นกายละเอียด และผลแห่งบุญทุกๆบุญ ที่ตัวเธอได้ตั้งใจทุ่มเทสั่งสมบุญสร้างบารมีเอาไว้ อย่างเต็มที่เต็มกำลัง และทำอย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพันมาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นบุญ ถวายปัจจัยร่วมบุญทุกๆบุญกับพระเถระ ที่ตัวเธอเคารพรัก บุญสร้างโมดุลหลังคามหารัตนวิหารคต บุญสร้างอาคารหนึ่งร้อยปีคุณยายอาจารย์ และบุญหล่อรูปเหมือนพระเดชคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารด้วยทองคำ เป็นต้น คือความปรารถนา ผลการปฏิบัติธรรม ช่วงเป็นกายละเอียด และบุญทุกๆบุญ สามอย่างนี้นะจ๊ะ จึงส่งผลทำให้ภายหลังจากที่ท่านเทพธิดาใหม่ หรือภรรยาลูกได้เวียนประทักษิณรอบมหาธรรมกายเจดีย์ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตัวเธอจึงได้กลับไปแวะพักกลางทางที่ ดุสิตบุรีวงบุญวิเศษเขตเสบียงได้อย่างสง่างาม การที่เราได้ฟัง case study ที่หมู่คณะของเราสั่งสมบุญแล้วเมื่อละโลกเราไปดุสิตบุรี วงบุญวิเศษเขตเสบียง ซ้ำๆบ่อยๆนี่เราเบื่อก็ไม่ใช่เนี่ย อืม อืม แต่ก็ไม่ใช่ได้ทุกเคสนะ ว่าท่านเทพธิดาใหม่เดินทาง ไปถึงที่ดุสิตบุรีวงศ์วิเศษเขตเสบียงแล้ว ตัวเธอก็ยิ่งรู้สึกอัศจรรย์ใจในผลแห่งบุญ ที่เกิดขึ้นกับตัวเธอเป็นอย่างมาก เพราะไม่ว่าจะเป็นวิมานสวนสระหรือประติมากรรม รวมทั้งเหล่าบริวารอันเป็นทิพย์ของเธอเนี่ย ล้วนแล้วแต่สวยสดงดงามและเกินกว่าจินตนาการ ที่ตัวเธอได้เคยคาดคิด เอาไว้สมัยเป็นมนุษย์มากๆเลยทีเดียว โดยเฉพาะวิมานทองประดับด้วยรัตนชาติของเธอ ที่มีขนาดใหญ่โตโอฬารและ และดูสวยงามวิจิตรการตาอย่างสุดๆอันนี้วิมานทองประดับรัตนชาตินะจ๊ะ แต่ของเทพบุตร พัฒนะเป็นแก้ว เพราะเห็นองค์พระ สว่างวาบวาบมากๆ ซึ่งในตอนนี้ท่านเทพธิดาใหม่หรือภรรยาของลูกก็ กำลังเพลิดเพลินการตรวจตาดูทิพยสมบัติของตัวเธอเองอยู่ นี่เนาะ ซึ่งท่านเทพธิดาใหม่ก็ได้ฝากสาร แห่งความรักและความปรารถนาดีมาถึงตัวลูกและลูกๆของเธอทุกคนในทำนองที่ว่า เออส่วนเทพบุตรวัฒนะ กับฝากโอวาทลงมา เหมือนพระอ่ะงั้นนะ จะแตกต่างกันตรงนี้นิดหนึ่ง ตอนนี้ ดูกันอยู่หรือเปล่าจ๊ะ ตอนนี้ ฟังกันอยู่หรือเปล่าจ๊ะ ตอนนี้ตัวเธอสบายดี และมีความสุขมากๆเลย ตัวเธอได้เห็นผลแห่งบุญ ที่ตัวเธอและทุกๆคนได้ทำร่วมกันเอาไว้ในพระพุทธศาสนา วิชาธรรมกายแล้ว ตัวเธอรู้สึกอัศจรรย์ใจดีใจแล้วก็ ปลื้มปิติใจเป็นอย่างมาก เพราะที่ดุสิตบุรีวงศ์พิเศษแห่งนี้ทุกสิ่งทุกอย่าง และดูประณีตสวยงามและวิจิตรตระการตามากๆนะจ๊ะ ตัวเธอ อยากให้ตัวลูกเนี่ย ดาลิงนี่นะจ๊ะ ช่วยประคับประคองดูแลลูกๆทุกคนในครอบครัว ให้รักบุญรักธรรมะ และอยู่ในเส้นทางการสั่งสมบุญสร้างบารมีตลอดไป อีกทั้งตัวเธอก็ปรารถนาอยากที่จะให้ทุกๆคนในครอบครัว เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน และก็ช่วยกันทำหน้าที่ยอดกัลยาณมิตร นี่นะจ๊ะ ชักชวนหมู่ญาติและผู้มีบุญทุกๆคน ให้มาสั่งสมบุญร่วมกับพระเถระและหมู่คณะ และที่สำคัญที่สุดตัวเธออยากให้ทุกๆคนในครอบครัว ได้ใช้เวลาทุกๆอนุวินาที ให้เป็นไปเพื่อการสั่งสมบุญสร้างบารมี โดยการตั้งใจทำทานรักษาศีลและเจริญสมาธิภาวนา โดยเฉพาะการเจริญสมาธิภาวนา ตัวเธออยากให้ทุกๆคนในครอบครัวรักการนั่งสมาธิให้มากๆ เพราะความสุขจากการนั่งสมาธิ เป็นความสุขที่ประณีต ที่จะหาความสุขใดๆในเมืองมนุษย์มาเทียบไม่ได้เลย อีกทั้งการนั่งสมาธิจะทำให้ ใจของทุกๆคนมีที่พึ่งพิงในยามที่ ต้องประสบกับปัญหาอีกด้วย ตัวเธออยากขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆผู้นำบุญ รวมทั้งเหล่ากัลยาณมิตรและทุกๆคนในครอบครัว ที่คอยช่วยดูแลให้กำลังใจ และคอยพูดเรื่องบุญเรื่องกุศลให้ตัวเธอได้ฟังได้นึกทบทวนในช่วงที่ตัวเธอกำลังนอนป่วยอยู่ที่โรงพยาบาล
สาธุ
เราลองนึกทบทวนบุญไปเรื่อยๆอย่างนี้นะจ๊ะ ตอนที่เรายังแข็งแรงดีอยู่เนี่ย ฝึกเอาไว้นะ ทบทวนบุญตั้งแต่ระดับความคิดจนทั้งระดับเป็นภาพ ดีไหม
ดี
ที่ตอนนั้นตัวเธอรู้สึกอบอุ่นใจเป็นอย่างมาก ตัวเธอรู้สึกเหมือนกับว่า ทุกๆคนเป็นดั่งเครือญาติหรือครอบครัวเดียวกัน ตัวเธออยากให้เพื่อนๆพี่ๆผู้นำบุญ รวมทั้งเหล่ากัลยาณมิตร และทุกๆคนในครอบครัวตั้งใจสั่งสมบุญให้เต็มที่ เต็มกำลัง ซึ่งในทุกๆครั้งที่ตัวเธอได้เห็นภาพการสั่งสมบุญ สร้างบารมีของทุกๆคน ตัวเธอจะเกิดความรู้สึกปลื้มปิติเบิกบานใจ เป็นอย่างมาก ในตอนนี้ตัวเธอได้รับบุญทุกๆบุญ ที่ทุกคนได้ทำแล้วก็อุทิศส่งมาให้แล้ว ตัวเธอก็อยากให้ทุกๆคนได้มาอยู่ด้วยกันที่ดุสิตบุรี ฟงพระวิเศษเขตบรมโพธิสัตว์แห่งนี้ ดังนั้นในทุกๆครั้งที่ทุกคน สั่งสมบุญร่วมกับพระเถระและหมู่คณะ ก็อย่าลืมอธิษฐานจิตด้วยว่า ขอให้ได้ติดตามสร้างบารมีกับพระเถระและหมู่คณะ ไปได้ตลอดรอดฝั่งทุกภพทุกชาติ และเมื่อทุกคนสั่งสมบุญทุกๆบุญแล้วก็ขอให้ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลส่งมากับตัวเธออีกบ่อยๆตัวเธอจะคอยอนุโมทนาบุญและรอคอยทุกๆคนอยู่ที่ดุสิตบุรีแห่งนี้ สำหรับบุพกรรมใดที่ทำให้ภรรยาลูกต้องมาป่วยเป็นโรคมะเร็งเต้านม โดยรักษาไม่หาย แล้วก็มาเสียชีวิตด้วยวัยเพียงห้าสิบแปดปีนั้น เราคงจะต้องมาติดตามกันในตอนต่อไปนะจ๊ะ
สาธุ
เรามาศึกษาไดอะแกรมนิดหนึ่งนะจ๊ะ ดีไหมจ๊ะ
ดี
ในช่วงที่กายเลียดเดินทางมาวัดนะจ๊ะ ในตอนแรกๆนั่งสมาธิจะนึกถึงบุญ อยู่ระดับความคิดนะจ๊ะ สลับกับความเป็นห่วงเรื่องครอบครัว ทำให้ใจไม่หมองไม่ใส จะว่าหมองมันก็ไม่เชิงหมอง จะว่าใสมันก็ไม่เชิงใส อย่างนี้นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นไดอะแกรมก็จะออกมาอย่างเงี้ย ตอนเป็นกายมนุษย์ละเอียด มาวัด คือพูดง่ายตอนตายแล้วนะจ๊ะ <laughs> เป็นกายมนุษย์ละเอียด มันนั่งมาที่ นี่คือใจของเธอในช่วงนั้น พอนึกถึงภาพบุญ เช่น สร้างกันร้อยปี ดวงบุญก็จะใสๆพอนึกถึงภาพครอบครัวความห่วงกังวลมาเนี่ย มันเริ่มหมองๆหน่อยๆ เพราะนั้นแดกแกลมก็จะเดี๋ยวใสเดี๋ยวหมองเดี๋ยวใสเดี๋ยวหมอง ใสก็ใสไม่มาก หมองก็หมองไม่มาก ต่อมากายละเอียดเดินเวียนประทักษิณ ค่อยๆนึกทบทวนบุญอย่างช้าๆเราไปทดลองเวียนประทักษิณและทบทวนบุญนะจ๊ะ อย่างต่อเนื่อง พอเป็นกายละเอียดแล้วตายแล้วไม่มีอะไรจะคิดแล้ว นึกทบทวนบุญอย่างช้าๆอย่างต่อเนื่อง นึกเป็นภาพบุญไปเรื่อยๆมาเคยทำบุญอย่างนั้นบุญอย่างนี้ ใจก็เริ่มใสมากขึ้น จนใจหยุดนิ่งเข้าถึงความสว่างภายใน การเวียนมาทักษิณไปก็นึกทบทวนบุญอย่างช้าอย่างต่อเนื่อง ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆใจก็เริ่มใสมากขึ้นมากขึ้น และหยุดนิ่งก็ถึงความสว่างภายใน เพราะฉะนั้นภาพของบุญ คือที่ขึ้นมาอย่างช้าๆนี่เลย ใจก็ค่อยๆใสขึ้น เมื่อความสว่างเกิดขึ้น พอมาถึงช่วงกายละเอียดนั่งสมาธิ กายละเอียดก็นั่งสมาธิ เข้าถึงความสว่างภายใน บุญต่างๆที่เคยสั่งสมมาทั้งหมด ในชาตินี้นะจ๊ะ ก็มาปรากฏฉายให้เห็นอย่างต่อเนื่อง ตอนนี้เห็นจะฉะ ใจก็ยิ่งใสยิ่งสว่างมากขึ้น นี่ วัง บุญปรูด คอนโดบุญปรูด ยิ่งใสยิ่งสว่างมากขึ้น จนกระทั่งบุญที่ขึ้นมานั่นแหละนะจ๊ะ กลั่นกายมนุษย์ละเอียด จนกายมนุษย์ละเอียด มีความละเอียด ใกล้เคียงกับกายทิพย์ หยาบ จนกายละเอียดมีความละเอียด ใกล้เคียงกับกายทิพย์ พอใกล้เคียงมันอย่างนี้แล้วนะจ๊ะ ก็ตกศูนย์ วุบ ถูกดูดไปรวมกับดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายทิพย์หยาบ รวมกันแล้วประกอบเป็นกายทิพย์หยาบขึ้นมาเลย บุญที่ใสที่เกิดขึ้นจากความสว่างภายใน แล้วก็บุญทุกๆบุญ มาหมดเลย ความปรารถนาสามอย่างนั่นไง กลั่นกายมนุษย์ละเอียดจนกายละเอียดละเอียดใกล้เคียงกับกายทิพย์แล้ว ก็จะตกศูนย์ถูกดูดไป รวมกับดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายทิพย์หยาบ และดวงธรรมนั้นก็ประกอบกายขึ้นมาเป็นกายทิพย์หยาบพรึบ นี่บ่มีพ่อบ่มีแม่แต่บ่ได้กำพร้า เกิดแบบโอปปาติกะอ่านี่นะ นี่บ่มีพ่อบ่มีแม่แต่บ่ใช่ลูกกำพร้า นี่กำเพชรเออ ไม่ต้องมีบิดามารดาเป็นเกิด นี่นะ เดินทำที่ทำเป็นกายเป็นละเอียด ถูกบุญกลั่น จัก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 ใส ตกศูนย์กุ๊ก พอลงกระดวงธรรมที่ถ่ายเป็นกายทิพย์หยาบเนี่ยจ้ะ แล้วก็ประกอบกายขึ้นมาใหม่ เป็นกายทิพย์หยาบจึ๊ก บ่มีพ่อบ่มีแม่แต่บ่ได้กำพร้า แต่กำเพชร พอเปลี่ยนเป็นกายทิพย์แล้ว ภาพของบุญที่เคยทำมาทั้งหมด โอ้ว่ามาปรากฏฉายเห็นเป็นอัตโนมัติเลย นี่ อันนี้ซ้ำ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  ชัดเจนมากมากเป็นภาพบุญไหลมาอย่างตลอดต่อเนื่อง นอกจากภาพที่ทำบุญ นี่เนาะ ไหลไปอย่างต่อเนื่องและเร็วแรงกลั่นกายและใจให้ใสสว่างมากขึ้น มากขึ้นไปเรื่อยๆ ก็ผ่านจึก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 นี่เรื่อย จนกระทั่งถึงที่สุดจึก เหมาะสมสำหรับดุสิตบุรีวงศ์วิเศษเขต บรมโพธิสัตว์ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ คืนนี้เนี่ยให้หลับเป็นสุขอยู่ในอู่แห่งทะเลบุญนะจ๊ะ